วิธีการทำน้ำดื่มสะอาด วิธีที่หนึ่ง การใช้สารส้มและน้ำยาฆ่าเชื้อคลอรีน หนึ่ง นำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่สะอาดที่สุดที่สามารถหาได้ใส่ในถัง สอง นำสารส้มแกว่งในน้ำเป็นเวลาประมาณ ห้า นาที สาม ตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอน สี่ ตักน้ำส่วนที่ใสใส่ภาชนะใบใหม่
ห้า เติมหยดทิพย์ หนึ่งถึงสาม หยด ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร
หก ตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาทีเพื่อฆ่าเชื้อโรค ก่อนนำไปเป็นน้ำดื่มน้ำใช้ วิธีที่สอง การฆ่าเชื้อโดยใช้พลังแสงแดด หนึ่ง กรองน้ำโดยใช้ผ้าขาวบาง สอง ตักน้ำที่กรองแล้วกรอกใส่ขวดให้ได้ปริมาณ สองในสาม ของขวด สาม ปิดฝาให้สนิทแล้วเขย่าอย่างแรงอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง สี่ เติมน้ำจนเต็มขวด ปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปตากแดด โดยวางในแนวนอน โดยใช้เวลา สอง ชั่วโมงถ้าแดดจัด พื้นที่วางเป็นโลหะและน้ำค่อนข้างใส หรือ หก ชั่วโมง บนพื้นกระเบื้องหรือซีเมนต์ หรือ สอง วัน ถ้ามีเมฆมาก